สวัสดีครับทุกคน จะพาน้องมังคุดไปเที่ยวบ้านหลังเก่า เที่ยวบ้านหลังเก่าลูกเนาะ คุด คุด น่ะ โอ้ เป็นไง เต็มรถเลย มังคุดมาถึงบ้านเก่าแล้ว สำรวจ มาคุด คุด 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 มาเร็ว เร็ว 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 มังคุด มังคุด เบิ่ง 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 เร็ว เร็ว ไป ไป โอ้ จื่อได้ตัวนี้ มา มาหาตาเร็ว เร็ว เร็ว หวง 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 ไม่เอา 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 คุณไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา มา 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 มาหาตาเร็ว โอ้ ตัวไหนก็หวง ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา มังคุด ไม่เอา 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 คอย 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 นั่งคอย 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 <laughs> มา คุด มานี่แล้ว คุด คุด มานี่ คอย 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 หวง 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 ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ตัวน้อยก็บ่ยอมเลยอะ เดี๋ยวมันก็เล่นกัน กินข้าวบ่แล้วไง อันเนี้ย ตัวน้อยก็กินแล้วบ่ มันก็จ่อยแล้วตอนเนี้ย เกลือแล้วกดใหม่ คุด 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 มา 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 มังคุด เบิ่ง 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 โอ้ย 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 หยุด หยุด โอ้ มันจื่อได้ มันบ่กัด มันบ่เห่า เดี๋ยวลองแกล้ง มึงเอาเด้อ อยู่นี่เด้อ คุดเด้อ อยู่นี่เด้อ กลับแล้ว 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 เอาตัวนี้ก็สิขึ้นมานำหมดทีนี้ ไปครับไป มาถึงบ้านแล้ว เมื่อย หวงวะลูก หึ หวงน้องบะ หวงมังคุด หนูร้อน หนูไปเที่ยวมา ก็เลยนอน เฮ้ย คุณนาย ทุกคน คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ